สวัสดีค่ะ ช่องยายวรรณพาแซ่บนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะทุกคน พริกกระเทียม พี่วันจะใช้ปั่นนะ พริกกับกระเทียม พริกพริกแดงจินดาแล้วก็พริกขี้หนูมันรวมกันหลายอย่างนะคะทุกคน พริกกระเทียมเทลงไป แล้วก็ อ่า ขาดไม่ได้คือ ผักชีรากมันด้วยนะคะทุกคน แล้วจะอร่อยค่ะ ทีนี้ ทีนี้ก็น้ำตาล พี่วันจะไม่ค่อยกินหวานนะคะ น้ำตาลครึ่งช้อน เอาเติมอีกนิดนึงก็ได้ สูตรไม่ตายตัวนะคะทุกคน แล้วก็ผงนัวนิดนึง ผงนัวนิดเดียว อย่าใส่เยอะ ใส่ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาอย่างดีนะคะทุกคน น้ำปลาอย่างดีก็ ก็ใส่ไปก่อน สองช้อน เพราะว่ามันไม่เค็ม น้ำปลานี้มันไม่เค็ม ถ้าว่ามันไม่เค็มยังไงแล้วค่อยมาเติมใหม่ได้นะคะทุกคน มะนาว มะนาว มะนาวค่ะ พี่วันน่ะ พี่วันจะทำน้ำจิ้มมาไว้ เพราะว่าเวลาจะยำ หรือว่าจะทำอะไร หรือว่าจะเอาไปทำแบบ อ่ะยำเราก็ใส่อันนี้เลย เราไม่ต้องไปไอ้นั่นมากนะ ทำเสร็จแล้วเข้าตู้เย็นไว้เลยนะคะทุกคน อันนี้ ที่ สูตรพี่วันนี่จะใช้ใช้ผักซีผักชี ผักชี <laughs> ผักชีนะคะ เนี่ยมะนาวค่ะ เสร็จแล้วก็น้ำ น้ำต้มสุกนะคะ น้ำต้มสุกเพื่อที่จะให้น้ำมันไอ้นั่นน่ะ เพื่อที่จะให้น้ำมัน มันนั่นใช้ปั่นเลยค่ะ ไม่ต้องให้มันละเอียดมาก คือว่าเราปรุงเสร็จแล้วก็คือจบเลยนะคะทุกคน เพราะว่า เพราะว่ามันปรุงอยู่ในนี้แล้วมันจะอร่อย ดูนะคะ น้ำเท เทให้ดู พอดี พอดีกับวันนี้ ถ้าสมมติว่าอันนี้มันยังติดอยู่ใช่ไหมคะ ขอชิมนิดนึง อร่อยมาก อันนี้มันยังติดอยู่ในนี่เราก็ใช้น้ำอุ่นนี่แหละ คือน้ำอ่ะ เราจะใช้ไม่เยอะ คือ คือใช้ปั่นเลย ทุกวันนี้มันสะดวกสบายหมดเลยนะคะทุกคน เพราะว่า เพราะว่ามันยังไม่ ไม่ได้ที่นะคะ เพราะว่ามันยังไม่อร่อย ขอดูก่อน เค็มอีกนิดนึง เพราะว่าน้ำปลามันไม่เค็ม อร่อย ถ้าว่ามันไม่ได้เราค่อยมาปรุงใหม่ได้ น้ำตาลอีกนิดนึง เพราะว่า น้ำตาลอีกนิดนึง แต่ผงชูรสไม่เอาแล้ว คือว่าจริงๆอ่ะมันต้องปรุงตรงนั้นให้ให้ได้เลยนะคะ หอมผักชีมาก เอามา พี่วาจะมาทำยำ ทำแบบหมู หมูมะนาว อร่อยแล้ว อร่อยแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาถ้ามันมีประโยชน์อะไรดีๆ ก็ช่วยแชร์ให้พี่วันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ